อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
โบโบแอนด์เดอะแก๊งไก่ EP 7 ตอนมาดูภายในไข่ไก่กัน ระหว่างไข่แบบฟาร์มกับไข่แบบปล่อย ข้อแตกต่างระหว่างไข่ที่เลี้ยงแบบฟาร์มนะคะ แล้วก็ไข่ที่เลี้ยงไก่แบบปล่อยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยไข่ที่เลี้ยงแบบฟาร์มเนี่ยเนื้อไข่ขาวนะคะ ค่อนข้างเหลว แล้วก็ไข่แดงไม่นูนเด่น แล้วก็มีสีแดงจากการเร่งสีค่ะ ส่วนไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยเนื้อของไข่ขาวเนี่ยจะค่อนข้างข้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เมื่อทางจีซูเริ่มคุ้นชินกับทางเราแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปในเล้าไก่นะคะ แล้วก็เข้าไปถ่ายทำตอนที่น้องเขากำลังฟักไข่ได้เลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าไก่เนี่ยจะไข่เฉพาะในตอนเช้านะคะ แต่พอเลี้ยงมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจะเป็นแล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะ บางทีก็จะเป็นช่วงหลังเที่ยง บางทีก็จะเป็นช่วงเย็น อันนี้ก็คือไข่ที่ออกมานะคะ จะมีลักษณะที่เหมือนมีเมือกอยู่นะคะ แล้วก็อุ่นมากเลยค่ะ เราก็จะเอามาเก็บไว้ในลังแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไข่นะคะ มาตอกดูภายในกันค่ะ ที่เหมือนแจ้งไว้ในตอนต้นคลิปนะคะ ที่บอกว่าไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบฟาร์มกับแบบปล่อยเนี่ย แบบปล่อยคือไข่มันจะมีเหมือนมีเจลาตินหรือเมือกอะไรบางอย่างที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเป็น2ชั้นนะคะ เดี๋ยวจะตอกให้ดูนะคะ สูตรอาหารไก่ออร์แกนิกนะคะ ก็จะมีอาหารสำเร็จรูป 30% ค่ะ ข้าวเปลือก 10% แหน 30% ข้าวโพด 10% แล้วก็หญ้าสดอีก 20% ค่ะ ไข่เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ ไข่สำหรับเพื่อการบริโภคจะเป็นไข่สดที่ไม่มีเชื้อค่ะ ไก่พอถึงช่วงเวลาออกไข่เนี่ยช่วง 4-5 เดือนเขาก็จะออกไข่ให้เราทุกวัน ส่วนไข่อีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือไข่สำหรับทำพันธุ์นะคะ จะเป็นไข่ที่มีเชื้อค่ะ คือเกิดจากการไม่พบการพัฒนาของตัวอ่อน หรือที่เราเรียกว่าไข่ลมนะคะ ทางฟาร์มเนี่ยก็จะคัดออกมาขาย คือจะสูญเสียความสดจากกระบวนการฟักไปแล้วนะคะ 3-19 วัน ก็คืออยู่ในช่วงของการคัดเลือกว่าไข่ตัวไหนเนี่ยมันใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยจะแยกไม่ออกเลยนะคะว่าไข่เนี่ยมันเป็นไข่ประเภทที่เอาไว้สำหรับเพื่อบริโภคหรือว่าไข่สำหรับทำพันธุ์ ข้อแตกต่างก็คือไข่เพื่อการบริโภคเนี่ยวัตถุประสงค์เขาก็อย่างที่แจ้งไปก็คือเพื่อเอามากิน ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่คุณภาพของไข่ สารอาหารเนี่ยก็จะเหมาะกับการบริโภคของคน ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือจะให้ลูกไก่เนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ จะมุ่งเน้นความสมบูรณ์ของแม่ เมื่อเทียบราคากันเนี่ยของไก่ที่ทำพันธุ์เนี่ยจะราคาถูกกว่า เพราะว่ามันเป็นไข่ที่เราคัดทิ้ง เพราะว่ามันไม่ได้มีการฟักตัว แต่ว่าเราก็จะแยกไม่ออกอย่างที่แจ้งไปอะค่ะ
สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เมนูแรกก็จะเป็นไข่ไก่คั่วพริกเกลือค่ะ ส่วนเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นไข่ตุ๋นค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วทั้ง2เมนูนะคะ สำหรับเนื้อหา EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ